สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World alive กันนะครับผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ห่างหายหน้าหายตากันไปเป็นเวลาเนิ่นนานเลยนะครับผมทุกคนวันนี้ก็กลับมาเล่นกันแล้วเนาะก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยก็เล่นไว้บ้างครับผมแต่แค่ไม่ได้ลงคลิปเท่านั้นเองและวันนี้ครับผมทุกคนมาตอนนี้พี่ถึงเลเวลสิบหกแล้วนะผมพร้อมตีบอสเขียวแล้วเว้ย เอาละครับผมเจ้าบอส ANDREWTOPS ใช่ไหมตัวเนี้ย โอเคได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมถ้าตีนะ auto join ไปเลย โอเค แล้วก็รอเพื่อนอีกสามคนนะผมวันนี้เดี๋ยวพี่ต้องเลือกตัวสายเกาะเว้ยไอ้นี่มันสายมีเกาะด้วยเฮ้ยถึกเหรอ เอาตัวไหนดีวะเนี่ยก็เลือกยากหน่อยครับผมแต่พี่เลือกเป็นสาย sup มานะฮะตัวนี้ โอเคเพื่อนมาครบสี่ตัวนะฮะมีสาย damage พร้อมไป เอาละครับผมเอาละครับผมบอส ANDREWTOPS ครับผม นี่เป็นครั้งแรกนะผมที่พี่ตีบอสเขียวนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยมารีวิวตัวเขียวทุกตัวเนาะตัวแดงก็ถ้าใครอยากให้รีวิวก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันครับผม เอาละฮะมาราวันไฟ จริงๆพี่ไม่รู้จะทำอะไรไงกลัวรีวิวตัวแดงก็คนไม่อยากดูอีกครับผมกลัวแบบมันเบาไป เพื่อนเปิดกันไปหมดแล้วครับผมพี่เปิดด้วยนี่แล้วกันเอาท่านี่ลด damage ไปครับผม ส่งไปก่อนเพื่อนตัวแรกเปิดด้วยท่าตีลบคี reduce damage โอ้โหสองชั้น ปึ้งโอ้โหโดนไปพันหกเน้นๆบอส และต่อด้วย เอ้าบอสมีกัดกลับด้วยว่ะ โอ้โหแล้วตูจะรอดไปเนี่ยแล้วโอ้โหไอ้ดิโลน้อย ว่าโอ้ยปล่อยเลยเพื่อนเราด้วย เอาละครับผมไอ้นี่มันทีเล็กล่างผสมปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหจุกเสียดแน่นครับผมโดน <laughs> damage หมู่ reduce damage ตัวอีกเฮ้ย นี่นี่ไงเป็นไงเพื่อนก็มีกัดจับไว้ขอโทษด้วย เอาละฮะเอาละฮะ แม่ตัวเขียวหมดเลยโอ้โหแล้วตัวนี้พี่ก็มีพี่ก็ชอบเลยนะตัวเนี้ยคือมันฮิวตัวเองครับผมแต่มันไม่ได้ฮิวชาวบ้านนะ <laughs> พี่เลยไม่เอามาแล้วนี่ครับผมโอ้โหดูเป็นไง โอ้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาแล้วท่านี้โอ้โหโดน เกือบตุยครับผมไอตัวทางขวา แล้ว กัดกลับมาครับผมแต่มีเกาะขอโทษด้วย อันนี้พี่เอามาแบบ balance เลยนะมีตัว sup ตัว damage ครับผมนี่ไงนี่ไงโอ้โหตัว damage เน้นๆไปดิ แล้วฮิวตัวเองด้วยนะเพื่อนตัวเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมีกัดครับผมเพราะว่ามันเป็นร่างเล็กซี่ผสมใช่ไหมตัวเนี้ย เอาละฮะทุกคน โอ้โหมาตบใส่เพื่อนตัวนี้แล้วก็โดนดิโดนตีกลับดิ โดนตีกลับเลือดเหลือนิดเดียวอย่าปล่อยมันไว้เพื่อนโอ้โห heal regen ฟึบโอ้โหเรียบร้อยครับผมล่วงไปแล้วถึงตาเราแล้วครับผมคนท้าย <laughs> ปึก โอ้โหไม่ตุย เฮ้ย turn แรกอะถ้าเราเอาตัว damage มาน่าจะตุยครับผมโอ้โหเสียดายเลยแต่เราเอามา sup เพื่อนไง โอเค เหลือแปดร้อยแปดสิบสามว่ะ โอ้โห เอาละครับผมรอบนี้ งั้นเราฮิวช่วยเพื่อนเลยไหม เพื่อนเปิด damage กันไปแล้วครับผมคนแรกก็ฮิวแต่ฮิวอันนั้นมันฮิวน้อยใช่ไหมเราฮิวใหญ่ไงช่วยเพื่อน เฮ้ยแต่มันจะไปทับกันปะวะ ใช่ไหมมันจะไปทับกันไหม ของพี่ฮิวหนักนะเนี่ยฮิวหนักจัดเลยครับผม ไม่เป็นไรหรอกตานี้ยังไงมันก็ตุยอยู่แล้วมันตุยไปนอนหวันอยู่แล้วครับผมเอาละเพื่อนก็ฮิวตูก็ฮิวทำไมเหมือน heal damage ใกล้กันเลย <laughs> ฮิวเลือดใกล้กันเลย เบิ่มโอ้โหล่วงไปแล้วครับผมทุกคนนี่ไงเรากดฮิวเราไม่ต้องโดนกัดด้วยเพราะไอ้บอสมันตีกลับครับผมมันตี โอ้โหตีไม่เข้า <laughs> ตัวนี้มีทั้งเกาะมีทั้งเกาะในตัวเกาะแบบกำบังแล้วนี่โอ้โหโดนไปสามพันหนึ่ง แม่ตัวนี้พี่ยังไม่มีนะแต่พี่ก็อีกนิดเดียวเก็บอีกนิดเดียวครับผม แล้ววันนี้มันไม่โผล่ไม่โผล่หน้ามาแถวเขตบ้านด้วยแล้วพี่ก็ขี้เกียจขับรถออกไปเพื่อไปจับมันด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหจุกเสียดแน่น <laughs> โอ้โหมันตีคนดีครับผมโอเคเพื่อนหนังเหนียวอยู่แล้ว เอาละ ดีกัดกลับกัดไปก็ไม่มีผลครับผมเพราะมันจบเวฟแรกไปแล้วฮะราวันโอเค เพื่อน regenerate อีกแล้วโอ้โห มีแต่คนตีกลับโอเคครับผม round two fight หมาโอ้โหบอสเขียวอย่างนี้ชอบชอบบอสเขียวอย่างนี้ชอบชอบ เอาละฮะแต่เพื่อนเรามีโอ้โหเพิ่มเลือดกันอยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัว เอาเราเหลือท่าตีหนักอันเดียวนะผม น่าจะเข้าอยู่เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาก็ตีบึกบักกันหมดแล้วนะเฮ้ยแล้วตูเพิ่งลืมดูตูเลเวลยี่สิบเอ็ดคนเดียวเหรอวะเนี่ย โอ้โหเขาเลเวลยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากันหมดโอ้ยไอ้บอสเลเวลยี่สิบสี่ เอาล่ะผมไอ้ตัวนี้เปิดเกาะเปิดเกาะก่อนเสมอนะไอ้ตัวเนี้ยแล้วยังไงอ่ะ หูยแต่คนนี้ตีก่อนตัวนี้มันเร็วนะตัวนี้ตัวเขียวนี้มันเร็ว ติดเกาะครับผม จริงๆต้องให้ทีเล็กตัวนั้นเปิดก่อนอ่ะป้าเล็กอ่ะป้าเล็กล่างอีโวอ่ะ เอาละผมไม่เป็นไรฮะแต่ป้าเล็กล่างอีโวบอกว่าไม่ทนเงี่ยมไปแล้วหมดหลอดไปดิ โคตรแรงครับผมต้องบอกว่าโคตรแรง และฮิวเลือดมาอีกแล้วครับผมนี่ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้พี่ใช้ปราบบอสเขียวได้เลยนะเอาจริงๆแต่นี่พี่เพิ่งตีบอสเขียวครั้งแรกอะ เพื่อเก็บมาให้ทุกคนดูเลยนะเพื่อเก็บไว้แบบให้ทุกคนเลยครับผมเพราะตูเพิ่งเลเวลสิบหกเมื่อไม่ไม่นานมานี้ แล้วโดนไปแล้วครับผมโอ้โหล่วงไปดิ ถึงเธอเราแล้วนี่หว่า ตูก็มัวแต่เพลิน <laughs> มัวแต่บ่นเพลิน นี่ตูตีเกือบตายตีเกือบบอสโอ้โห เฮ้ย speed เราน้อยจัดครับผมและบอส clean แล้วก็ถีบหลังปึ๊บ บอกโอ้โห critical โอ้ my god อย่าไปกัดมัน <laughs> กัดได้เออกัดได้ว่ะมันไม่สวนอันนี้เป็นระบบกัดกัดสวนครับผม นี่ครับผมเพื่อนฮิวอีกแล้วฮะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบกเลยล่ะ เอาละครับผมตอนนี้บอสเหลือเลือดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับผมโอ้โหแล้วฮิวตัวไม่มี เฮ้ยโอ้โหเพื่อนฮิวก่อนเว้ยเฮ้ยเพื่อนมีฮิวเว้ยโอเคเราไปฮิวเธอหน้า <laughs> ตัวน่าจะเหลือไว้แล้วบอสครับผมเป็นตัวท้ายนะฮะต่อจากเราครับผมในการตีและเพื่อนฮิวโคตรแรง โอ้โหเพื่อนฮิวเกือบเต็มเอ้ยเต็มหลอดเลยเว้ย และนี่ฮิวอีกแล้วครับผมเพื่อนคนนี้ก็ฮิวแล้วก็มาแล้วครับผมเปิดเกาะเออเป็นไงเล่าตีด้วยเกาะก็มีดีไซน์สุดเท่ โอ้โหบอสเองจะทำอะไรได้วะ ไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะเองเนี่ย <laughs> แล้วโดนเงี่ยมไปแล้ว สองพันสามร้อย ไปดิ เฮ้ยนี่นี่เราเลยดีกว่า นี่นี่ทีเด็ดอยู่ที่เราเลยดีกว่าตัวต่อไป เออนั่นแหละโบแต่ดูคนอื่นเขาแล้วลืมตัวลูกเรานี่ลูกพ่อจัดเลยลูกปั๊บ โอ้โหสวยงาม ทีเด็ดอยู่ที่ตัวไอ้ <laughs> โอ้โหเราเป็นคนจบราวทูครับผม กัด โอ้โหติดเกาะดีเฮ้ยแล้วมันใช้ท่าตีตามเลือด ใครเลือดเยอะใครเลือดเยอะ ใครเลือดเยอะโดนปึ๊บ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 โอ้ยโดนคนละนิดละหน่อย ของเรามีกันเลือดกันอยู่มั้ง แล้วนี่กัดโอ้โหไม่ต้องกัดมาแล้วครับผม โอเคเหลือรอบท้ายแล้วฮะต้องยืนให้ไหวครับผมเพื่อนฮิวอีกแล้วครับผมไม่ทำอะไรตัวฮิวอีกแล้ว <laughs> ก็ชอบเลยตัวเนี้ย ราวทีครับผมไฟ โอเค ขู่ตัวเหรอขู่ใครเอาแล้วผมและไอ้พวกเด็กมินเนี่ยนครับผมมันรีวายขึ้นมาอีกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเราฮิวได้เราฮิวให้เพื่อนเลยครับผมเพื่อนอย่าฮิวนะโอ้โหเพื่อนติดฮิว เพื่อนติดฮิวครับผมแต่ไม่เป็นไรนี่มันรอบท้ายแล้วครับผมเล่นแบบ safe safe play safe จัดครับผมเราเอาตัว sup มาสองตัวแบบนี้ตัว damage พูดจริงๆตัว sup สามตัวนะเนี่ย ตัว sup สามว่ะเอาละผมแล้วมันเปิดเกาะก่อนเลยครับผมติด shield แล้วติด provoke ด้วยนะฮะเป็นการดูดดึงไปหามันแล้วเป็นไงล่ะตัวฮิวให้เพื่อนเอ้ย สามพันสี่เน้นๆ แล้วเพื่อนตัวฮิวอีกแล้วครับผมไม่สนใจฮะฮิว <laughs> ฮิวมาฮิวกลับไม่โกครับผม สองพันสองร้อย โอเคไอตัวนี้มีฮิวสอง สองแบบแล้วก็เอาละผมตัวนี้กัดแง้มไปแล้วครับผมแต่ไม่เข้าฮะด้วยมันมีเกาะ ไปลุ้นป้าทีเล็กล่างอีโวครับผม บับ โอ้ย เหลือไอ้มินเนี่ยนไอ้มินเนี่ยนเหลือตัวหนึ่งเสียดายว่ะ เสียดายครับผมว่ามันต้องตีมินเนี่ยนก่อนแล้วถ้าไม่ใช่ท่าหมู่อ่ะมันจะไปตีตัวบอสไม่ได้ครับผมมันต้องตีมินเนี่ยนก่อน และไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ บอสมันตีบอสโอ้โหถีบหลังแล้วก็ฟาด โอ้ยจุกเสียดแน่นครับผมแต่ไม่ตุย แล้วยังไงอ่ะนี่เพื่อนตุกัดกลับด้วยโอ้โหรอบหน้าตุยแล้วรอบหน้าบอสตุยแล้วครับผมยืนไว้อะไรให้กับบอสเลยครับผม นี่เป็นไงทั้งฮิวทั้งตบ โอ้ ตุไม่ได้ใช้ตัวนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาไปรีวิวครับผมทุกคนและตอนนี้มันจบแล้วฮะบอสมันจบแล้วอ่ะบอส ส่งเสริมด้วยท่าที่แรงที่สุดของเรา แต่พี่ว่าไม่น่าจะถึงพี่นะ damage ไม่น่าจะถึงพี่ครับผม เพื่อนจะฮิวลึกโอ้โหเพื่อนตบเลย <laughs> เพื่อนบอกหมั่นไส้มานานเลยบอสตัวเนี้ยไม่ไหวแล้วครับผมเพื่อนตบด้วยท่าที่แรงที่สุดเหมือนกันปึ๊บ ฟาดไปแล้วโอ้โหสามพันเจ็ดนี่ขนาดบอสมีเกาะนะเว้ย แล้วโอ้โหแล้วยังไงอะบอสโดน reduce damage ไว้อยู่เราอะ no cri ด้วยแล้วดีครับผมเพื่อนคนนี้น่าจะเก็บงานครับผมเปิบเรียบร้อยครับผมจบไปครับผมวู้ฮู้ อ้าวนอนนานซะด้วย <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เราก็ปราบบอส ANDREWTOPS ได้ไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ โอเค ได้กี่ใบได้กี่ใบวะตอนแรกเราเข้าไปดูมันได้ยี่สิบกว่าใบใช่ไหมโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกครับผมทุกคนครั้งแรกมา สะสมสะสมไปทีละนิดโอ้โหตัวนี้ได้พันกว่าแล้วได้ร้อยยี่สิบแล้วก็มาแล้วครับผมสามสิบเอ็ดการ์ดเนี่ยเว้ย สามสิบเอ็ด ดี เอ็น เอ ครับผมทุกคนโอ้โหเอาละครับผมทุกคนวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมบอสตัวเขียวแล้วเริ่มสะดุดแล้วนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย